นิทานเรื่อง หนูน้อยรักการอ่าน
ในห้องนอนที่อบอุ่นของอุ่นใจ เด็กหญิงวัย6 ขวบผู้รักการอ่านกำลังนั่งบนเบาะนุ่มใต้แสงไฟอ่อนๆ เธอสวมชุดนอนสีสดใส และกำลังเพลิดเพลินกับหนังสือภาพเล่มโปรด ดวงตากลมโตเป็นประกายด้วยความสนใจ รอบตัวเธอเต็มไปด้วยชั้นหนังสือเล่มเล็กใหญ่ โปสเตอร์เกี่ยวกับดวงดาว และสัตว์น่ารักเต็มผนัง บ่งบอกว่าอุ่นใจมีจินตนาการที่กว้างไกล
เช้าวันเสาร์แสนสดใส อุ่นใจจับมือคุณแม่แน่น ขณะเดินผ่านประตูกระจกใสเข้าไปยังห้องสมุดเด็กสุดน่ารัก ที่มีป้ายรุ้งเขียนว่า Library ด้านในมีชั้นหนังสือหลากสี อุ่นใจชี้ด้วยความตื่นเต้นไปยังโซนหนังสือภาพ เธอแทบรอไม่ไหวที่จะเข้าไปสำรวจโลกแห่งนิทานใบใหม่
อุ่นใจนั่งสบายๆ บนถุงเม็ดโฟมในมุมสัตว์สุดหรรษา รอบตัวมีตุ๊กตารูปสัตว์ป่า และชั้นหนังสือรูปยีราฟสุดเก๋ เธอกำลังอ่านหนังสือเกี่ยวกับช้างอย่างตั้งอกตั้งใจ ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตื่นเต้น ราวกับว่าเธอกำลังผจญภัยในป่าแอฟริกา ในมุมเทคโนโลยีของห้องสมุด อุ่นใจนั่งอยู่กับเพื่อนๆ กำลังใช้งานแท็บเล็ตสำหรับเด็ก หน้าจอแสดงเกมการศึกษา สีสันสดใส ที่ช่วยให้เรียนรู้ตัวอักษรและคำศัพท์ ตัวอักษรลอยอยู่รอบๆพื้นที่ สร้างบรรยากาศแห่งความสนุกในการเรียนรู้ อุ่นใจนั่งอยู่หน้าสุดในวงกลมของเด็กๆ ทุกคนกำลังฟังคุณบรรณารักษ์เล่านิทานจากหนังสือนิทานเล่มใหญ่ แสงดาวประดับทั่วห้องกับโคมกระดาษสีอ่อนทำให้บรรยากาศเหมือนอยู่ในฝัน ดึงดูดให้ทุกคนเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ หลังจากอ่านหนังสือจบ อุ่นใจกลับมาที่โต๊ะอ่านหนังสือเล็กๆ แล้วเริ่มวาดภาพสิ่งที่เธอได้เรียนรู้ลงในสมุดบันทึกการอ่าน เธอวาดภาพพระอาทิตย์สดใส หนังสือเล่มเขียว และกระต่ายน้อยสีส้ม รอบตัวเธอเต็มไปด้วยดินสอสี สติกเกอร์น่ารัก และรอยยิ้ม
อุ่นใจชวนเพื่อนๆ ร่วมทำกิจกรรมสร้างหุ่นกระดาษจากนิทานที่อ่านด้วยกัน ทุกคนต่างช่วยกันตัด ติด และวาดหน้าตาตัวละครอย่างสนุกสนาน สีสันสดใสของกระดาษ และเสียงหัวเราะเติมเต็มห้องกิจกรรมให้เต็มไปด้วยพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์
และแล้ววันแห่งความภาคภูมิก็มาถึง อุ่นใจยืนอยู่หน้ากระดาน Reading Star of the Month ที่มีภาพถ่ายและใบประกาศนียบัตรของเธอ เธอถือหนังสือเล่มโปรดไว้ในมือข้างหนึ่ง และชูนิ้วโป้งอย่างภาคภูมิใจ ฉากหลังมีแสงระยิบระยับและกระดาษโปรยสีสันสดใส เธอกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆรักการอ่านเช่นกัน